โอเคค่ะทุกคนวันนี้ท้องทุ่งจะทำต้มยำปลาทูนะคะ เพราะว่าทานคนเดียวก็จะทำหม้อเล็กๆนะทุกคนนะ ในเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องต้มยำนั่นแหละค่ะกับพริกสดหอมแดงกระเทียมนะคะมะเขือเทศนะคะ เครื่องต้มยำนั่นแหละค่ะก็ใส่ลงไปเลยนะคะก็เตรียมเครื่องปรุงรสลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วพระเอกของงานนี้ก็คือปลาทูนั่นเองนะคะ ทุกคนก็หม้อมันเดือดได้ที่แล้วนะคะ เกลือก็ใส่แล้ว แล้วก็หย่อนปลาทูลงไปเลยจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นผงฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะคะ ทุกคนใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะเสร็จแล้วท้องทุ่งจะปิดฝาไว้ให้ปลาทูสุกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะไปตามเก็บใบกะเพรากันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกลับมานะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำปลาลงไปนะคะ เพราะว่าปลาทูเราสุกแล้วนะคะมะเขือเทศสุกแล้วนะคะ เติมน้ำปลานะคะ เพราะว่าต้มยำมันต้องมีรสจัดนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วค่อยไปตามชิมนะคะ โอเคเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ รสชาติมันจะเป็นยังไง อืมได้แล้วค่ะ เติมมะนาวก็อร่อยเลยค่ะทุกคน แล้วก็ปิดไฟแล้วเนอะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยใบกระเพรานะคะ โรยลงไปเลยจ้า หอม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 เลยจ้าใบกะเพราของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นผักชีโรยหน้านะคะ แล้วจะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ทุกคน ต้องทานร้อนๆนะคะ ต้มยำปลาทูของเรานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวท้องทุ่งจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็ประมาณนี้ละจ้า นี่ซูมเข้าไป ต้มยำปลาทูหอมอร่อยรสชาติได้ที่เลยค่ะ บีบมะนาวลงไปน้ำลายสอแล้วค่ะทุกคน ทานข้าวกันนะคะ